What's up guys สวัสดีครับทุกคน ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ สบายดีกันนะครับผม อย่าลืมใส่แมสนะ ช่วงนี้ยอดโควิดน่ากลัวเชียว คลิปนี้ออกมา reaction อีกแล้วครับผม เป็น original soundtrack เอ่อ Don't Don't Say No The Series จาจาเฟียส จา นอกเรื่องชื่อ First จากับ First หรือในเรื่องคือ Leo Fierce โอเคหยกไม่สับสนชื่อแล้ว เขาเพิ่งปล่อย Original Soundtrack เพลงนี้มาได้หยกไม่แน่ใจที่หยกอัดเนี่ยคือวันแรก แต่ยังไม่แน่ใจว่าหยกจะ on air คลิปนี้วันไหนและน่าจะวันสองวันหลังจากที่เขา on air นะครับผม ยังไม่เคยฟังเลยเหมือนกัน ชื่อเพลงว่า หัวใจใกล้เธอครับ หรือภาษาอังกฤษคือ Please Don't Say No เออยังไม่เคยฟังยอมรับว่ายังไม่เคยฟังทั้งเฟิร์สแล้วก็จาร้องเพลง ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากทุกคนช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะครับ ตอนนี้ใกล้จะ สองหมื่น sub แล้วใครนิดเดียวเท่านั้นรบกวนทุกคนนะครับ โอเค go แต่หล่อมากเลยอะเหมือนเป็น live version เลยอะถือไมค์ด้วย หล่ออะไรขนาดนี้วะเนี่ย โคตรดูแพงเลย
ในทุกๆครั้ง ที่เราสบตากัน ไม่มีครั้งไหน
แต่หล่อเนาะ
ที่ใจของฉันไม่ไหวหวั่น ตั้งแต่ฉันนั้นได้พบและได้รักเธอ เราผ่านวันและเวลามาไม่น้อยเลยทำให้ฉันได้รู้ว่าจะไม่มีใครเหมาะสมกับเธอเท่ากับฉัน
น่ารักอ่ะ
มีแต่เธอผู้เดียวหมดทั้งหัวใจ ให้วางใจได้เลยจะไม่มีผู้ใด แค่เธอเชื่อมัน Baby please don't say no กับฉันเลย เธออย่าพูดอีก ถ้าบางครั้งที่ฉันไม่กล้าพูดไปจนมันทำให้เธอไม่ได้รับรู้
คนละลุคกันเลยอ่ะแต่แบบ
อยากขอเพียงสิ่งเดียว
ไอ้ที่ชูสองคนนี้มันดู
คือเชื่อว่าหัวใจ
ที่สื่อออกมามันดีจัง
เราใกล้กัน เคยมีบางครั้ง ที่เราไม่เข้าใจกัน นั่นมันเป็นเพราะว่าเรา นั้นไม่ยอมพูดกัน
ภาพมันแปลก
ฉันจะไม่ยอมให้เธอพูดว่าไม่อีก เพราะฉันนั้นจะทำให้เธอเห็นเอง และจะทำให้รู้ว่าจะไม่มีใครที่รัก
ๆรู้สึกเหมือนไลฟ์เลย
เธอเท่ากับฉัน
มังกรแล้วหล่อเลยอะ
มีแต่เธอผู้เดียวหมดทั้งหัวใจ ให้วางใจได้เลยจะไม่มีผู้ใด แค่เธอเชื่อมัน Baby please don't say no กับฉันเลย เธออย่าพูดอีก ถ้าบางครั้งที่ฉันไม่กล้าพูดไป จนมันทำให้เธอไม่ได้รับรู้ อยากขอเพียงสิ่งเดียว คือเชื่อว่าหัวใจเราใกล้กัน มีแต่เธอผู้เดียวหมดทั้งหัวใจ ให้วางใจได้เลยจะไม่มีผู้ใด แค่เธอเชื่อมัน Baby please don't say no กับฉันเลย เธออย่าพูดอีก ถ้าบางครั้งที่ฉันไม่กล้าพูดไป จนมันทำให้เธอไม่ได้รับรู้ อยากขอเพียงสิ่งเดียว คือเชื่อว่าหัวใจเราใกล้
เฟิร์สดูมีเสน่ห์อะ
กัน
ดูดิ ว้าว แต่ styling ดีจัง มันดูแบบเป็น charac มี character ดีอะ มีอะไรต่อไหม
ช็อปเริ่มต้น
โอเค โอเค จบแล้ว อืม ถ้าพูดถึงเรื่องเสียง เราไม่ใช่นักร้องดังนั้นเราก็ไม่อยากคอมเมนต์เนี่ย แต่ในมุมของคนที่ฟังหยกรู้สึกว่า ยังไม่ได้ขนาดนั้นอะแต่แค่มองหน้าจากับเฟิร์สก็ก็เพลินแล้วอะก็น้องน่ารักและหล่อมาก ซีนแรกที่จาเดินออกมา หล่อเลยหล่อแบบ หล่อดูแพงเหมือนแบบเป็น prince เป็นเจ้าชายคนหนึ่งเดินออกมาเลย เขามีความ sharp มากๆทำให้รู้สึกแบบดีเนาะหยกว่าเรื่องการร้องอะเรื่องการร้องอะอีกสักพักอะก็จะดีเพราะเดี๋ยวต้องการฝึกฝนเรื่อยๆอะหลายๆคนที่เราถ้าพูดกันตรงๆที่เราดูมิวสิกวิดีโอของหรือเพลงซิงเกิล Original Soundtrack ของซีรีส์หลายๆอัน สักพักหนึ่งจะร้องเพลงดีขึ้นเรื่อยๆอย่างที่เรารู้กันหลายๆคนที่ซิงเกิลแรกๆออกมาอาจจะแบบไม่ได้ perfect ก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆจน perfect เองในอนาคตหยกเชื่อว่าเขาเป็นมืออาชีพเพราะเขาเล่นซีรีส์ก็ดี เริ่มขยับมาร้องเพลงอยู่ว่าเดี๋ยวเพลงก็ต้องออกมา perfect เหมือนกัน ก็ต้องเป็นให้กำลังใจน้องแล้ว support น้องกันต่อไปไม่เป็นจาหรือเฟิร์สแต่สำหรับเฟิร์สโยแอบรู้สึกว่าน้องร้องเพลงดีกว่ามันดูฟัง มันได้กลิ่นของความแบบมันดูไม่ต้องพยายามแล้ว มันฟังแล้วดูมีความสุขอะนั่นคือสิ่งที่หยกรู้สึกเฮ้ยแบบไม่อยากให้ดราม่านะเรา reaction เราก็พูดในสิ่งที่เรารู้สึกเราเห็น และเรื่อง styling เอาอยู่ทั้งคู่และหล่อมากทั้งๆที่คนนึงเป็นสีม่วงคนนึงเป็นสีแดงซึ่งสีแดงมันดูตะโกนอะเอาจริงๆมันดูเสื้อผ้ามันตะโกนกว่าแต่พอมาอยู่ในด้วยกันสองคนกับคนที่ carry ชุดอยู่มันออกมา perfect แล้วก็ออกมาดูดีดูเป็นเหมือนงาน wedding ซะด้วยซ้ำกับฉากที่เป็นสีขาวหมดกับดอกไม้กับ item สีทองบางอย่างทุกอย่างมาดูลงตัวและพอดีทุกอย่างเลยแต่อยู่แอบติดอย่างหนึ่งคือไม่ถือไมค์ไปเลยก็ได้นะเพราะว่าพอถือไมค์แล้วมันดูเก้งก้างบางอย่างใน feel ของจานะของเฟิร์สมีบางครั้งเหมือนกันแต่ต้องยอมรับข้อหนึ่งคือถ้าเราไม่ได้แค่ถ้าเราดูหน้าดู acting ของน้องด้วยอ่ะมันคือ perfect นะน้องแบบเอาเราอยู่มากหล่อมากแล้วพอยิ้มทีมองกล้องทีแบบอ้อยไปก่อนน่ารักเนาะรู้สึกปะก็ส่วนพูดไงดีอะซีนอื่นๆก็เฉยๆบางอย่างมันก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นเพราะแต่หยกเชื่อว่าอันนี้ก็เขียนเหมือนเป็น live performance version ใช่ป่ะดังนั้นน่าจะมีเวอร์ชันที่เป็นมิวสิกวิดีโอปล่อยให้เราดูในอนาคตแน่นอนนั่นคือสิ่งที่หยกรู้สึกเพราะถ้าหยกจำไม่ผิด Don't Say No The Series on air วันศุกร์ใช่ไหมใช่ใช่สิ on air วันศุกร์ต้นเดือนศุกร์แรกของ เดือนสิงหาเลยคือ next month เลยครับผมงั้นเดี๋ยวเราให้กำลังใจน้องกันนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้เลยกันอย่าลืมใส่แมสนะออกไปข้างนอก ถึงแม้จะฉีดวัคซีนแล้วก็ตามก็อยากให้ทุกคนดูแล take care ตัวเองนะครับ เป็นห่วงทุกคนมากๆเลยครับ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าตอนนี้ตาจะปิดแล้วคราวนี้คลิปนี้คลิปที่สี่ที่อัดตอนนี้ตอนนี้คือ เที่ยงคืนครึ่งแล้วง่วงมาก Love you นะครับ bye.